สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามา เช็คสภาพ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์กบนะครับ ว่าจะมีน้ำหนัก เท่าไหร่กันบ้างนะครับ แล้วก็ไข่สมบูรณ์หรือยังนะครับ หลังจากปีใหม่ กลับมาก็น่าจะได้มาเพาะพันธุ์นะครับ ตอนนี้หนาวอยู่นะครับ ตอนแรกว่าจะเพาะพันธุ์แล้ว แต่เผอิญว่าหนาวอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวดูแม่พันธุ์ นั่งดีๆสิหนู อ่า เอ้า กระโดดแล้ว นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวขอชั่งก่อน ตอนนี้อยู่ที่ห้าขีด นะครับ ไข่ ไข่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ ไข่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ตัวนี้ห้าขีดนะครับ นี่ เอา ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้สี่ขีด เอ้า กระโดดอีกแล้ว โชว์ตัวหน่อยก็ไม่ได้เนาะ อ่า อยู่ก่อน ตัวนี้ก็สี่ขีดเหมือนกันครับ ก็ แม่พันธุ์ อ่ะ มาดูพ่อพันธุ์กันบ้างครับ โอ้ พ่อพันธุ์นี่น่าจะดื้ออยู่ เดี๋ยวกันนะครับ พ่อพันธุ์ก็จะอยู่ที่ประมาณสองขีดนะครับ คือแม่พันธุ์อ่ะ ถ้าใหญ่มากนะครับ ตัวพ่อพันธุ์จะรัดไม่ได้นะครับ เอ้า ลงมาแล้ว อืม อันนี้ตัวพ่อพันธุ์นะครับ อ่า โอเคครับ คือ ก็ประมาณนี้นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ไซส์ก็จะให้ประมาณใกล้ๆกันนะครับ คือถ้าถ้าแม่พันธุ์มันใหญ่มากเกินไปเนี่ย ตัวพ่อพันธุ์เขาจะรัดไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้แม่พันธุ์ ใหญ่มาก แต่จริงๆแม่พันธุ์ใหญ่มากดีไหม ไข่ก็เยอะครับ แต่ว่าจะหาพ่อพันธุ์ยาก นะครับผม พ่อพันธุ์เนี่ยจะต้องมีตัวใหญ่มากนะครับ คือลักษณะของกบเนี่ยพ่อพันธุ์จะตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเรา ทำให้แม่พันธุ์มันใหญ่มากเนี่ย เราก็จะหาพ่อพันธุ์ยากนะครับ โอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ